ไม่จะมาสอนท่า Kong pre นะครับผม ซึ่ง Kong pre เป็นยังไง เราไปดูกันเลย เอาละครับที่คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้คือท่า Kong pre นะครับผม ก่อนที่จะทำ Kong pre ผมแนะนำให้คุณไปฝึก Kong Vault แล้วก็ Precision Jump หรือว่า Standing Jump ก่อนนะครับ ซึ่ง Kong Vault ผมก็ทำคลิปสอนไปแล้ว ส่วน Precision Jump ก็ยังไม่ได้ทำ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆในคลิปนี้เลยละกันนะครับผม ก็ซึ่ง Kong pre มันจะมี สอง แบบที่เห็นไปก็คือเรา Kong pre ลงมาในที่ที่มันต่ำกว่าจากสิ่งกีดขวางที่เราทำ Kong หรือจะทำ Kong pre ไปสิ่งกีดขวางที่มันอยู่ระดับเดียวกับ จุดที่เราทำ Kong นะครับผมแล้วก็ซึ่งแบบที่สองเนี่ยจะยากกว่าเพราะต้องใช้แรงโดดแรงดันตัวมากกว่าวิธีแรกนะครับเพราะงั้นสำหรับคนที่ฝึก Kong pre ใหม่ๆก็อยากให้ฝึกวิธีแรกก่อนคือทำจาก ที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับโอเควิธีการฝึก Kong pre หลังจากที่คุณทำ Kong Vault หรือ Precision Jump ได้แล้ว แนะนำให้ทำตรงพื้นที่มันเรียบๆนะครับ ลงมาตรงพื้นที่เรียบๆแบบ ไม่ใช่เป็นกล่องหรือว่าเป็นขอบนะครับ เพราะว่ามันจะได้ ไม่อันตรายเกินไป ก็เราต้องฝึกให้เราชัวร์ก่อนว่าเรามั่นใจว่าเราทำได้ดีแล้ว แล้วเราค่อยไปเพิ่มระดับความยากนะครับ ก็ให้หาพื้นเรียบๆเนี่ยพื้นเรียบๆแล้วก็วาง mark หาอะไรก็ได้เป็น mark จะเป็น กระดาษเป็นเทป หรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณใช้เป็น mark ได้นะครับโอเคพอคุณได้ mark แล้วคุณก็ลองทำ Kong แล้วก็ลงมายืนตรงจุดนี้ให้ได้ ซึ่งเทคนิคการทำ Kong pre นะครับทำจากที่สูงลงมาที่ต่ำเนี่ย ตอนเรา Kong ไปแล้วเนี่ย ให้เราดึงหลังนิดหนึ่งเพื่อที่ให้ขามันจะได้ไปด้านหน้าแล้วก็ landing ได้นะครับ เพราะว่าการทำ Kong pre เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรา Kong ลงแล้วเราก็ไปต่อ เพราะว่า precision jump คือการที่เรากระโดดมาแล้วเราก็ต้อง stick หรือว่าหยุดตรงจุดที่เราจะ landing ให้ได้นะครับ ตรงจุดหรือตรง mark ที่เรา วางไว้ เราต้องแบบ หยุดที่ตรงนั้นไม่ไปต่อ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราผมทำ Kong pre ให้ดูเลยแล้วกัน วิธี take off Kong pre มันจะเหมือนทำ Kong กันแหละแต่ว่ามันจะมีเพิ่มเติมนิดหนึ่งคือเวลา เรา take off หรือจะทำ Kong เนี่ย เราต้องกดตัว ต่ำ หน่อย เพราะว่าเวลาเรากดตัวต่ำแล้วเราทำ Kong เนี่ย มันทำให้เราพุ่งไปได้ไกลขึ้น พุ่งไปได้ไกลกว่าเราวิ่งมาแล้วก็โดดแล้วก็ Kong ปกติ นะครับ ให้พยายามแบบ กดตัวลงนิดหนึ่งแล้วก็ พุ่งไป นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ทำ Kong pre จากที่สูงลงมา ลงพื้นเรียบๆแล้วก็มีจุด mark เนี่ยได้แล้ว แล้วก็ลงเอ่อ คือ Kong pre ลงมา landing ตรงจุด mark ได้แล้ว แล้วก็เพิ่มระดับความยากค่ะ ก็เป็น Kong pre ไปลงสิ่งกีดขวางที่มันเตี้ยกว่า นะ โอ้ยเหนื่อย ซึ่งตรงนี้ก็จะทำเหมือนกับเรา landing ลง mark แต่ว่ามันจะยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกไงอ่ะ มันจะสูงขึ้นมามันก็จะมีขอบบางคนก็อาจจะกลัวแบบลื่นหรือพลาดได้ เพราะงั้นผมถึงได้บอกว่าคุณต้องไปฝึกเอ่อ precision jump ให้คล่องก่อน เพราะว่า precision jump เราจะฝึกกระโดดแล้วก็ไป hold จุดที่เราจะ landing คือมันทำให้เรามีความแม่นยำขึ้นเวลาเราจะ landing หรือโดดไปที่จุดจุดหนึ่ง เพราะว่า precision jump คือการที่เราโดดจากจุด A ไปจุด B แล้วก็ไปหยุดที่จุด B เอ่อด้วยความแม่นยำ เพราะว่าเอ่อคำว่า precision precision แปลว่าแม่นยำ jump กระโดดนะครับ ก็คือมันจะเป็นการโดดไป landing แบบแม่นๆอ่ะอ่ะอ่าสำหรับวิธีการทำ Kong pre จากบนกล่องเนี่ยไปลงกล่องที่เล็กกว่า ผมมีเทคนิคการฝึกอยู่ มันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณได้ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเราต้องมั่นใจก่อน เราถึงจะทำท่านั้นได้ เราฝึกขึ้นมาบนกล่องก่อน ฝึก เพราะว่าเวลาเราทำ Kong อะไรพวกเนี้ยแล้วเราทำจากที่สูงลงมาที่ต่ำเนี่ย เราจะไม่เห็นจุด landing อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิป Kong to Dive Roll เพราะว่ากล่องที่สูงกว่าเนี่ยมันจะบังจุดที่เรา landing เราจะเห็นจุดที่เราจะ landing อีกทีก็คือตอนที่เรา Kong ไปแล้วใช่ไหมเพราะงั้นวิธีฝึกเราก็คือขึ้นมาบนกล่อง แล้วเราก็โดดไปที่กล่องที่เราจะ landing นะครับเราก็ฝึกแบบนี้พอเราทำเริ่มชินแล้วผมอยากให้เพิ่ม step เป็นการวิ่งมาวิ่งมาขึ้นกล่องแล้วก็โดดไป pre นะครับนะครับก็เพิ่ม step ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้มันใกล้เคียงพอคุณเริ่มมั่นใจแล้วคุณก็เริ่มทำ Kong pre เลยอ่าขออธิบายเพิ่มเติม ถ้าเป็นจุดแบบบนลงล่างกล่องเนี้ยก็พยายามฝึกจากจุดที่มันแบบใกล้ๆไม่ไกลมาก เพราะว่ายิ่งไกลคุณยิ่งต้องใช้แรงเยอะ แล้วพอเราใช้แรงเยอะมันจะไปเร็วขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะพลาดได้ เพราะก็ค่อยๆฝึกจากจุดที่มันใกล้ๆกันก่อนนะครับเอาละครับพอคุณฝึกทำ Kong pre ลงจากที่สูงไปที่ต่ำจนคล่องจนชินแล้ว คราวนี้เรามาลองทำจากความสูงระดับเดียวกันอ่าซึ่งสิ่งกีดขวางแบบนี้คุณสามารถหาได้แบบเคยไปแบบสวนสาธารณะไหมมันจะเป็นแบบช่องที่มีต้นไม้ตรงกลาง แล้วก็มีขอบล้อมรอบต้นไม้อะเป็นที่ปกติเขาไว้นั่งกันนะนะแต่เราก็ใช้ตรงนั้นอะฝึกทำ Kong pre ได้ก็ก็ทำ Kong pre จากขอบอีกจุด ไปยืนที่ขอบอีกจุดก็ได้ ความสูงมันจะเท่ากัน แต่ว่าข้อดีของมันคือ มันจะไม่มีช่องแบบเนี้ยเพราะงั้นมันทำให้เรามีความกล้าในการทำมากขึ้นไอจุดที่เราจะไป pre หรือไป landing เนี่ยถ้าเกิดความสูงมันเท่ากัน ตรงจุดนี้จะขึ้นอยู่กับตอนที่เรา take off เทคนิคมันจะอยู่ที่การ take off ของเรา คือยิ่งเรา take ตัวแบบกดต่ำอะแล้วก็สปริงตัวได้แรงเท่าไหร่ มันก็จะไปจุดนั้นได้ง่ายขึ้น คือตอนที่เราวิ่งมา take เนี่ยเราต้องแบบกดตัวให้ต่ำเลยแล้วก็ ดันตัวพุ่งขึ้นไป เพราะมันจะแบบยังไงเหมือนมันมีแรงช่วยอะเพราะตอนเรา take ตัวต่ำๆขึ้นเนี่ย มันจะแบบงอขาไงพอเรางอขาแล้วเราโดดมันจะมีแรงปริงมากกว่าเราวิ่งมาโดดปกติ นะครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคทำให้เรา Kong ได้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณหาไอ้ที่แบบนี้ได้นะสิ่งกีดขวาง มันมีเขาเรียกยังไงอ่ะมันมีช่องว่างความสูงประมาณเนี้ย คุณก็ฝึกเป็น Kong ไป cat grab ก่อนก็ได้ มันช่วยแบบทำให้เรากล้าขึ้นอ่ะ เพราะว่าบางคนแบบยังไม่กล้าโดดสูงเพื่อไปยืน ก็ฝึกเป็น Kong cat grab ก่อนก็ได้แรกๆผมก็ฝึกงั้นก็คือเราก็ แล้วก็มาเกาะ คือให้พอเข้าใจอารมณ์ว่าตอนที่เราลอยมาแล้วก็เราขามาขึ้นจะเป็นไง คุณก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับโดยการเป็น Kong ไปแล้วก็เอาขาเดียวขึ้นก่อน เป็น one leg ขึ้นเป็นเอ่อเหมือน chain jump อะนะ ประมาณนี้ นะครับ เราก็ทำไปเรื่อยจนชินคือเรา เป็นการฝึก เอ้าเฮ้ย กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วพี่เดี๋ยวก็ไปพอดี
ก็เดี๋ยวไปไหนต่อ โอเคครับ พอทำ Kong pre ขึ้นไปขาเดียวได้แล้วที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ จากนี้เราก็จะทำ Kong pre ขึ้นไปยืนสองขาเลยนะครับ เทคนิคอย่างที่บอกไป คือตอน take take ต่ำๆผลักแรงๆ แล้วก็วิธีเพิ่มแรงที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือวิ่งมา คือเราวิ่งมายิ่งไกลมันก็ยิ่งแรงขึ้น ยิ่งไกลมันยิ่งทำให้เรา take แรงขึ้น แต่ว่า เวลาวิ่งไกลก็ต้องกะจังหวะดีๆ เพราะว่ายิ่งเราวิ่งไกลไหลมันจะกะกะจังหวะยาก แต่ว่ามันทำให้เรา Kong pre ได้ง่ายขึ้น นี่ก็คือวิธีการทำ Kong pre นะครับ ก็เป็นว่าฝึกกันบ่อยๆ ค่อยๆ ฝึกจาก step ง่ายๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มระดับความยากขึ้นมา อย่าเพิ่งทำแบบ โดดทีเดียวเลย ไม่งั้นมันจะมีโอกาสบาดเจ็บมาก เพราะงั้นแนะนำให้เริ่มจาก step ง่ายๆก่อนแล้วก็ ค่อยมาทำ Kong pre นะครับ ก็เป็นว่าขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ